สวัสดีจ้า ยายจันทร์ สีโกสุมมาแล้ว มื้อนี้ก็บ่เฮ็ดลายยากดอก เฮ็ดลายง่ายๆคือเก่านั่นล่ะ ใส่เชือกสองสี สีใดก็ได้ตามใจมัก ตัวนี้ยายสิเฮ็ดใส่ก้นสำเร็จ สิใส่ก้นสำเร็จ สิบ่ปิดก้น สิบ่ปิดแบบนี้นะ ตัวนี้เราก็ปิดแบบนี้ ลายเดียวกัน ก้น อันนี้คือการปิดก้นของยาย มันยายสิ แต่ใบนี้ยายสิใส่ก้นสำเร็จแบบนี้ ลายปิดก้นอันนี้กับลายอันนี้ลายเดียวกัน เป็นลายเดียวกัน อันนี้มันจะเป็นการปิดก้นแบบมัดเอา กับอันนี้สิมัดใส่อันสำเร็จแบบนี้เลย คนละแบบกัน เดี๋ยวคิดคลิปต่อไปจั่งสิเฮ็ดให้เบิ่งปิดก้น อันนี้ปิดแบบนี้ มันสิมีหลายแบบนะการปิดก้น การมัดปิดนะมันสิมีหลายแบบ เดี๋ยวมาเริ่มอันนี้เลย เชือกสองสี สีใดก็ได้ตามใจ <coughs> ตัวนี้ยายสิเฮ็ดประมาณเกือบสองเมตร อยู่ประมาณความยาวอยู่ประมาณเมตร เมตรห้าสิบถึงเมตรแปดสิบแล้วแต่ อยากได้ยาวอยากได้กว้างส่ำใดอยากอันนี้มันเป็นอันลายอั่นก็บ่โปร่งแล้วก็ก็บ่ละเอียดปานใดยายก็เลยใส่เชือกสองมิลครึ่งทบครึ่งที่ยายตัดยาวแหน่เพื่อว่าบ่ต้องมาต่อไงเพราะว่าถ้ามันต่อแล้วก็ยายย้านเวลาเราต่อมันสิบ่บ่มั่นคือจั่งเส้นเดียวกันนะ ทบครึ่ง แล้วแต่ว่าอยากได้สีใด คาด ยายสิเอาสีน้ำตาล ยายสิเอาสีน้ำตาลแดงคาด พาด พาดไว้บนสีเทา เทาอ่อน พาดไว้ แล้วก็ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ มัด มัดเทื่อเดียว มัดแล้วสิได้ลักษณะแบบนี้ ก็ต่อเลย มันก็สิเป็นแถว แถวเดียว แถวละสี มันสิบ่คือกันกับไอ้อีก อีกลาย อีกแบบหนึ่งที่เรามัด อีกแบบหนึ่งมันสิ มันก็สิ เป็นสลับสี เห็นบ่ ที่เรามัด มันสิบ่คือกัน เห็นบ่ มันสิบ่คือกันเดะ มัดแบบเดียวกันอยู่ แต่ว่าถ้าเราสลับเชือกอะ มันก็สิได้เป็นคนละแบบ อันนี้มันก็สิสลับแม่นบ่ล่ะ สิสลับกัน ตัวนี้สิเป็นสีเดียวกัน สิเป็นสีเดียวกันไปเลย แถวที่สองต่อมาก็สิเป็นสีเทามัด เมื่อกี้เป็นสีน้ำตาลมัด เทาก็เทาทั้งแถ ทั้ง ทั้งแถว น้ำตาลก็น้ำตาลทั้งแถว สิเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งแล้วมันสิเป็นคือจั่งโบนะ ยายสิสลับไปเรื่อย ก็สิเป็นเทามัด ตาลมัด สลับกันไป เฮ็ดลายง่ายง่าย <laughs> บ่ต้องเฮ็ดลายยาก <laughs> เดี๋ยวตอนยายไอ้มัดก้นกระเป๋า เดี๋ยวยายสิเฮ็ดให้เบิ่งอีกรอบหนึ่ง ตอนที่เอาไอ้เข้าก้นสำเร็จมันน่ะ จั่งซี้ เราสิเข้าก้นมัน ก้นสำเร็จ เราต้องเอาก้นมา มาวัดกับปากมันก่อนว่ามันสิส่ำใด เฮ็ดตาม ตามไอ้ความกว้างความใหญ่ของก้นกระเป๋า เราเอามา เราเอามาวัดแบบนี้ มาใส่แบบนี้ รอบ รอบแบบนี้นะ เราสิได้รู้ว่ากระเป๋า โตกระเป๋ากับโตก้นมันสิเท่ากันบ่ เราเอามาใส่แบบนี้ นี่ เอา เอาโตไอ้กับก้นกระเป๋านี่มาวัดกับขอบปาก มันสิได้เท่ากันน่ะนะ ขอบปากกับขอบก้นมันก็สิได้ได้เท่ากัน วิธี วิธีวัดเราก็สิเอามาใส่แบบนี้ โค้งใส่แบบนี้ มันก็สิได้พอดีกัน เห็นบ่ สิได้แบบว่า ขอบก้นกับขอบปากสิได้เท่ากัน เราก็เอามาใส่แบบนี้ ก็สิได้พอดีกัน มันสิบ่ได้ว่า เออ ก้นน้อยปากใหญ่ หรือปากใหญ่ก้นน้อย มันสิได้เท่าเท่ากันเลย นี่ล่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อน เข้ามาเบิ่งของยายแล้วก็ช่วยกดแชร์กดไลก์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผู้เฒ่าแหน่เด้อ พอได้มีกำลังใจ <laughs> สร้างงานสร้างลายใหม่ใหม่มาสู่กันเบิ่ง คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อน หวัดดีค่ะ บ๊ายบาย